วันนี้มีคลิปหนึ่งของชาวกัมพูชานะคะ ที่ถ่ายออกมาอย่างน่าภาคภูมิใจ ก็เลยจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เขาบอกว่าเรือลำนี้คือเรือที่ยาวที่สุดในโลก และในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านเพจ ASEAN Sea Story ก็ได้มีการเปิดเผยรูปภาพค่ะ ศิลปะของพญานาคและมังกรจาก 9 ประเทศที่โด่งดังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในรูปนะก็จะมีศิลปะของมังกรและพญานาคจากทั้งหมด 9 ประเทศก็จะมีประเทศไทย สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน กัมพูชา เมียนมา เวียดนาม และอินโดนีเซีย โดยสำหรับเรือที่ยาวที่สุดในกัมพูชาที่ภาคภูมิใจนะคะ บอกว่าเรือนี้คือเรือมังกรจากประเทศกัมพูชา ใช้ชื่อว่ากัมโบจิกะ ปุตตะ เขมาราตาเรย ซึ่งเรือลำนี้ค่ะได้รับการบันทึกจากกินเนสบุ๊กว่าเป็นเรือมังกรที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีชาวกัมพูชาบางคนนะคะ เปรียบเทียบว่าเรือลำนี้เป็นต้นกำเนิดของเรือสุพรรณหงส์ที่ประเทศไทยนั้นได้นำมาใช้ในพระราชพิธีค่ะ ซึ่งอันที่จริงแล้วตรงนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะ ว่าประวัติของเรือลำนี้เนี่ยเขามีว่ายังไงกันบ้าง โดยได้มีการลงรายละเอียดเอาไว้ในวิกิพีเดียค่ะ ว่าเรือมังกรที่ยาวที่สุดของกัมพูชา มีความยาวอยู่ที่ 286 ฟุต โดยได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2018 โดยเรือลำนี้ทำลายสถิติเดิมซึ่งเป็นเรือของจีน ความยาว 255 ฟุต ที่มีการบันทึกกินเนสบุ๊กตั้งแต่ปี 2016 โดยเรือลำนี้ค่ะปัจจุบันจะจัดแสดงอยู่ที่พระราชวังพนมเปญ โดยเรือลำนี้นะคะเขาบอกว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆ เพราะว่าเรือลำนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกประวัติศาสตร์ การผลิตและการใช้งานเรือมังกรของชาวเขมรค่ะ โดยบอกว่ากษัตริย์เขมรในสมัยก่อน ใช้เรือมังกรเป็นยานพาหนะในการปกป้องดินแดน เขาบอกว่าเรือลำนี้ได้สร้างขึ้นโดยสหภาพสหพันธ์เยาวชนกัมพูชา ด้วยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ และการก่อสร้างนั้นเริ่มต้นขึ้นในเดือนเมษายน ปี 2018 โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้างเกือบ 7 เดือน เรือนี้มีความยาว 286 ฟุต มีความกว้าง 6.5 ฟุต ซึ่งบอกว่ารองรับนักพายได้มากถึง 179 คน ซึ่งในการสร้างเรือลำนี้นะคะบอกว่าต้องใช้คนมากถึง 13,000 คน โดยเรือนี้เป็นสัญลักษณ์วันที่กัมพูชาได้รับการปลดปล่อยจากเขมรแดง ก็คือวันที่ 7 มกราคม ปี 2522 นั่นเองค่ะ โดยในเว็บไซต์ของกัมพูชานะคะเขาได้มีการเปิดเผยว่าเรือลำนี้คือศิลปะประจำชาติสำหรับใช้ในเทศกาลน้ำ เรือเขมรที่ยาวที่สุดที่ได้ทำลายสถิติโลกกินเนสบุ๊กโดยบอกว่าการสร้างเรือลำนี้นะเป็นความภาคภูมิใจของชาวเขมรที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของกัมพูชาที่ทำงานร่วมกัน สร้างบางอย่างเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมีเพจของคนเขมรบางคนนะคะ มาอ้างอิงว่าเรือลำนี้เนี่ยมีประวัติมาจากในกำแพงที่มีการจารึกเอาไว้แล้ว โดยมีชาวต่างชาติและคนไทยหลายคนเลยนะเข้าไปคอมเมนต์ในเพจ See Asian Story เขาบอกว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เป็นศิลปะของกัมพูชาเนี่ยทำไมไม่เหมือนกับในปัจจุบันเลย ที่มีอยู่หน้าปราสาทในนครวัด เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆ แต่ในปัจจุบันทำไมช่างฝีมือถึงไม่สามารถทำได้เหมือนกับในอดีต บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวทีโลกเต็มไปด้วยวัฒนธรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์อันอุดมสมบูรณ์ โชคร้ายเหลือเกินที่กัมพูชานั้นไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองในปัจจุบันนี้เลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเมื่อเวลานานมาแล้ว พญานาคและมังกรเหมือนกับอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีอิทธิพลต่อศิลปะเป็นอย่างมาก อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็บอกว่าศิลปะเกี่ยวกับพญานาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความโดดเด่นและแสดงให้เห็นถึงสุนทรียภาพ เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับมังกรในเอเชียใต้ ฉันเคยเดินทางท่องเที่ยวมาในประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาหลายประเทศ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนกัมพูชาถึงไม่รู้จักวัฒนธรรมและการเผยแพร่ เรื่องที่มีการเปิดเผยผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นั้น เป็นเรื่องที่ปลอม เป็นความเชื่อเก่าๆ หากหาหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ เหมือนกับว่าไม่สามารถหาแหล่งอ้างอิงได้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบระยะเวลาของศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ว่าประเทศไหนนั้นเกิดก่อน หรือว่าประเทศไหนมีความเก่าแก่มากที่สุด จะต้องมีหลักฐานมายืนยัน เพื่อเปรียบเทียบความเป็นเอกลักษณ์และความโดดเด่น บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ารูปปั้นพญานาคและมังกรเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่ทำไมผู้คนถึงมาถกเถียงกันเรื่องนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็มีคนเขมรมาบอกนะคะ บอกว่าเรือนี้เป็นต้นตำรับของเรือพระราชพิธีเขมร และบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าของเขมรนี่แหละเป็นเรือที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เพราะว่าเป็นเรือมังกรที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน รวมถึงแสดงให้เห็นถึงการใช้งานของเรือของชาวเขมรในอดีต โดยเฉพาะเป็นการระลึกถึงอดีตกษัตริย์ในยุคโบราณที่ใช้ปกป้องดินแดน และยังเป็นการส่งเสริมความสามัคคีของคนที่รักมรดกที่บรรพบุรุษให้ไว้ โดยมีสื่อโซเชียลนะคะบอกว่ากษัตริย์ของกัมพูชา พระบาทสมเด็จนโรดมสีหมุนี และพระมารดา พระราชินีโมนิก มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับราชวงศ์ไทย เพราะฉะนั้นเวลาที่พระมารดาหรือตัวแทนท่านมาประเทศไทย ก็จะแต่งกายแบบไทย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เวลาที่ท่านอยู่ในประเทศกัมพูชา ก็จะแต่งชุดประจำชาติที่แท้จริงของตน มารดาของท่านก็ไม่เคยแต่งชุดไทย ไม่สวมใส่สบายออกมาต้อนรับแขก เฉกเช่นเดียวกับหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเรือพระราชพิธี กัมพูชาก็ไม่เคยมีเรือพระราชพิธีสำหรับกษัตริย์ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมราชนโรดมสีหมุนี ทรงเป็นพระญาติกับเจ้านายไทย ท้าวศรีสุนทรนาถ มีศักดิ์เป็นทวดของสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา และเจ้าจอมมารดาเอี่ยมบุษบา มีศักดิ์เป็นเทียดของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี กษัตริย์รัชกาลปัจจุบันของกัมพูชา ซึ่งเจ้าจอมมารดาเอี่ยมบุษบา เป็นพี่สาวของท้าวศรีสุนทรนาถ โดยสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา พระราชธิดาพระองค์เดียวในรัชกาลที่ 6 ในพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระนางเจ้าสุวัฒนาเป็นหลานของท้าวศรีสุนทรนาถ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้านโรดมสีหนุแห่งกัมพูชา เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสุรามฤต ซึ่งสมเด็จพระนโรดมสุรามฤตเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์กับเจ้าจอมมารดาเอี่ยมบุษบา สรุปก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ทรงมีศักดิ์เป็นพระญาติชั้นที่ 3 ของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ และเจ้าจอมมารดาเอี่ยมบุษบา มีศักดิ์เป็นเทียดของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี กษัตริย์รัชกาลปัจจุบันของกัมพูชา และในช่วงที่กัมพูชาเกิดความขัดแย้งในประเทศ พระบาทสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ก็เคยมาพำนักอยู่ในกรุงเทพ และรัชกาลที่ 4 ได้สนับสนุนให้พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงกัมพูชา โดยประกอบพระราชพิธีราชาภิเษก ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร โดยขณะนั้นกัมพูชาเป็นประเทศแรกของสยาม เชื้อพระวงศ์ที่จะอภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงกัมพูชา ต้องมาจากการแต่งตั้งของรัตนโกสินทร์ ทางสยามมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์กัมพูชา โดยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์กัมพูชา ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะในอดีตนั้นเจ้านายหลายพระองค์ของราชวงศ์กัมพูชา ล้วนมาพำนักที่กรุงเทพทั้งสิ้น แต่รัชกาลที่ 5 กัมพูชาที่เคยเป็นประเทศแรกของสยามนั้น ก็ได้ตกไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอาณานิคมฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นนะคะ เรือที่เราได้เห็นที่ต้นคลิปที่ได้บันทึกเอาไว้ว่าเป็นเรือที่ยาวที่สุดใน Guinness Book แต่ว่าชาวเขมรนั้นบอกว่าเป็นเรือดั้งเดิมตั้งแต่สมัยกษัตริย์กัมพูชาในสมัยโบราณ หากรู้แบบนี้แล้ว ก็จะทราบเลยว่าประวัติความเป็นมาของเรือพระราชพิธีในกัมพูชานั้นมีหรือไม่ และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น และร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ